สำหรับ เอฟ ซี นะครับของพี่แจ็คแป๊บโฮนะครับตอนนี้รู้หรือไม่ครับน้องๆครับว่าพี่แจ็คแป๊บโฮเขาออกกบยางของแท้นะครับผมมาดูกันเลยนี่นะครับน้องๆครับอันนี้สีเขียวนะครับถ้าน้องชอบสีเขียว สีแดงนะจ๊ะสีชมพู สีเหลืองนะครับ สีฟ้านะครับสีส้มนะครับแล้วก็สีดำนะครับ อ่าสำหรับกบยางของพี่แจ็คแป๊บโฮนะน้องๆครับนี่จะเป็นรูปร่างหน้าตาของพี่แจ็คแป๊บโฮนะครับฟันจะสีทองแบบนี้นะครับสัญลักษณ์ของพี่แจ็คเขาเลย นี่ครับใบหลิวเห็นไหมดัดใบหนึ่งตีน้ำใบหนึ่งตีน้ำเสียงดังเรียกปลาดีมากๆเลยครับน้องๆ เอฟ ซี แล้วก็ตัวยางของพี่แจ็คแป๊บโฮนะเห็นไหมยางนิ่มกันสวะนะครับตัวเบ็ดเป็นแบบเล็บเหยี่ยวนะครับปลาติดดีแน่นอนนะครับสำหรับสนใจนะครับกบของพี่แจ็คแป๊บโฮนะครับสามารถกดได้ที่ตะกร้าเลยนะครับร้าน Fishing for Fun ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ